สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนบอร์ดนะครับบอร์ดของยี่ห้ออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย samsung นะครับ อ่าเราจะใส่บอร์ดแปลงเข้าไปนะครับบอร์ดตัวนี้นะ นี่นะ ใส่บอร์ดตัวนี้เข้าไปแทนก็เดี๋ยวต้องไล่สายไฟดูนะครับ อันนี้ก็ต้องไล่ใหม่หมดเลยเนาะ รอก่อน
อ่าแผงวงจรที่เปลี่ยนไป ตอนเช้านะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ อ่าทุกคนครับแผงวงจรเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับไล่สายไฟเสร็จแล้วอันนี้ก็เหลือแต่เก็บรายละเอียดนะครับ เก็บรายละเอียดนี้ไล่สายไฟใหม่หมดเลยนะครับนี่ นี่เดี๋ยวเราจะใช้บอร์ดอย่างนี้แล้วนะครับ กดอย่างนี้แทนเอา อ่าเครื่องซักผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เศษสายไฟยังไม่ได้เอาออกนะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้อีกทีนะครับ อ่าผมก็จะทาจาระบีไว้ด้วยนะเพราะว่าหนูมันเข้านะครับ โอ้ ขุ่นครับมองไม่ค่อยเห็น อ่านี่เป็นแผงแปลงนะครับนี่ก็ปิด เปิด อันนี้ก็จะเป็นระดับน้ำนะครับ อันนี้เป็นโหมด อันนี้ปิด อันนี้เปิดนะครับ สวัสดีครับ